คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพงหลาย พระองค์ทรงประทับบนพระที่นั่งและประทานการพิพากษาอันชอบธรรม บรรดาผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ ข้าพงหลายได้บอกเล่าถึงพระราชกิจของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย พระเจ้าทรงกอบด้วยความรักที่มั่นคง ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปร พระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระที่นั่งของพระองค์อยู่บนฟ้าสวรรค์ พระเนตรของพระองค์มองและทดสอบลูกหลานของมนุษย์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงทดสอบจิตใจของข้าพงหลาย ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่ข้าพงหลายต้องเผชิญในแต่ละวัน ขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้ทรงช่วยขยายความรู้และประทานความเข้าใจ ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ชีวิตของข้าพงหลายก็ร่อยหรอไปด้วยความทุกโศก และปีเดือนของบุคคลที่ไม่เชื่อฟัง ก็หมดไปด้วยการถอนหายใจ กำลังของคนชอบธรรมอ่อนลง เพราะความบาปผิดที่ตนเองได้ก่อขึ้น เหตุเพราะไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวทั่วใต้ฟ้าที่ประพฤติแต่ความดี โดยไม่ได้ทำบาปต่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ทั้งบาปในที่ลับและบาปในที่แจ้ง ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงลบบรรดาความบาปผิดของข้าพงหลายให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ในท่ามกลางปัญหาที่ข้าพงหลายกำลังเผชิญอยู่ในแต่ละวัน ขอพระองค์ทรงนำให้พบกับทางออกที่ถูกต้อง เพื่อให้ทุกๆสิ่งนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ และขอทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้แกร่งมากขึ้นด้วยฤทธิเดชจากพระคำ เพื่อทุกๆคำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้พูดหรือสอนออกไปนั้นจะกอบด้วยสติปัญญาและฤทธิเดชของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงส่งคนงานที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ คนงานที่มีความสัตย์ซื่อและมีของประทานที่ตรงกับความต้องการในงานพันธกิจ ซึ่งข้าพงหลายได้ดำเนินการอยู่ เพื่อให้สำเร็จเป็นไปตามแผนงานของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หล่อหลอมพระคำอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตใจภายในของข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน